วันนี้ผมกับก้าวได้มาเล่น Oneblock ใน Minecraft นะครับ วันนี้ทุกคนจะได้เห็นความฮาความตลกและความชิบหายในวันนี้ รอดูเลยครับ ซึ่งก่อนจะไปรับชมคลิปกันเนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ เราไปดูคลิปกันเลยครับผม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการหมายติ๊กจะ ขณะนี้คุณกำลังรับชมในรายการ My Tik Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับ เรามาเล่น One Block นะครับผมนะมึงกระซิบอะไรข้างหูเนี่ยอันนี้เรามาอยู่ใน map One Block นะครับผมนะเดี๋ยวเราอาจจะเล่นเป็น EP หรือว่าอาจจะพอแค่นี้หรือเปล่าไม่รู้โอเคงั้นเราต้องลองเล่นดูก่อนแล้วกันนะครับว้าโอเคกลับมาแล้วในระหว่างนี้เราก็ขุดบล็อกเลยแล้วกันนะฮะโอเคมาโอ้ได้อะไรมาได้ดินขุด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 ทำไมไม่ได้ดิน
อะ
อ้าวได้ไม้แล้วขุดต่อเลยเหี้ยเดี๋ยวแม่ง <laughs> จะมากกว่านี้เอาไป ฟึบได้อะไรมาได้ไม้มาอีกแล้วมึงใช้พวกขุดไม้เนี่ยนะ เอ้ยหมูโอ้ไปแล้วเบคอน
ได้กล่องได้กล่อง
เอ้ยกล่องอะไรโอ้ได้ต้นไม้มา ไม่แตกปะโอเคได้แล้ว มาเมื่อกี้
โอ้ย
พวกกูก็ตกหายไปแล้วเหี้ยมึงตีกูนี่
ไอ้หานี่
อ๋อได้เลยมาเอ้ยถังน้ำ ขโมย โอ้ยเลยไอสัตว์
มึงโง่
ฮะ
ทำไมมึงได้ของอย่างเดียวเลย
เอ้าเหี้ยสุด มือพี่ลั่นไปเองโอ้ เอ้ยเหี้ยวางผิด มา
มือพี่ลั่นไปเอง
เฮ้ย ได้กล่องของขวัญก็
โอ้ยมือลั่นมือลั่น
เหี้ยไอสัตว์
เหี้ยกูตก
เบล็อก อ๋ออัปเกรดอ๋ออัปเกรดของโอเค อ่ะเป็นอะไรเป็นหญ้าเหมือนเดิม
ฮะ
ได้เป็นหญ้าเหมือนเดิมตอนนี้เอ้ยอย่าบังดิ โอเคเดี๋ยวต่อบล็อก แล้วต้นไม้ยังไม่ปลูกอ่ะ
เพราะตู่อยู่ยาว
ไอสัตว์ช่องกูบินแน่นอน โอเคตอนนี้เราได้สองไม้เอ้ยสองไม้เลยตอนนี้เราได้ต้นไม้มาสองต้นโอเคเราจะขยายกล่องให้มัน ฝาลั่นแตงโม
แตงโมโอ้แตงโม
มันคือแตงโม
มึงชอบแย่งของมึงเป็นอะไรวะ
เอ้ยเหี้ยกูแบ่งให้
เนี่ยมึงได้ของตลอดอีกนานหลัง ขอ
เฮ้ย กูไม่หมก
ได้ของตลอดเลยมึงเลย นะมึงได้ของตลอดเลยไอ้หมู
กูเอ้ยไอหมู เอ้ยเบคอน
ไอ้เหี้ยหมู
เลยตั้งชื่อมันว่า เบคอนเพราะอีกเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเบคอนจริงๆดินเหนียวหญ้า หญ้า หญ้า หญ้า
ไอ้การหมูจะตกไอ้เหี้ย
หญ้า ฟักทองฟักยู เอ้ยเอาเอ้ยวัว ได้วัวมาแล้ว ไอ้เหี้ยทำไมกูตี <laughs> ทำไมกูตีมึงแล้วกูร่วง
กูใส่กอตะท้อน
กอดสะท้อน เนี่ยกูตีมึงมึงไม่ไปแต่กูร่วงอ่ะ
นี่มึงดูวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์ได้แตงโมไอ้สัตว์
อ้าว
แอะได้แตงโมมา5 ซีกไอ้สัตว์ตีกูลงเลยเฮ้ยกล่อง อ้าวไม่มี ทุบทิ้งเลยโอ้ยฟ้านี่ก็ลั่นจังเลยเว้ยก็กูเป็นคนโหลดแมปมาไงกูเลยได้ของเอ้ยแกะ
อ้าว เฮ้ย แกะ ฆ่าแม่ง
แหม แหม เฮ้ยเก็บไว้เอาไว้ทำเตียง โอเค
แตก
เฮ้ยเก็บไว้เอาไว้ทำเตียง
มึงได้อีกแล้วเหรอ
เอา <laughs> เอาไป
มึงได้แล้ว ไอ้การเก็บของไว้เลยเก็บของ
เนี่ยทำไมกูอยู่ไกลแล้วกูได้ของวะเอาเนี่ยกูได้อีกแล้วไอ้สัตว์ กูอยู่ไกลกว่ามึงอีกแต่กูได้ของอ่ะ คือเฮียอะไร เอาขุดได้86บล็อกแต่กูขุดได้50บล็อกนะ ป๊อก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 
ไอ้กันอย่าฆ่าตัวตายกัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ขโมยไปแล้วเฮีย วะ กูต่อเลย ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ แล้วคนขยายพื้นที่
เราได้อะไรที่ของประโยชน์เก็บกล่องไว้ก่อนเว้ยเดี๋ยวมันตก
ถ้ามีเสียงฟ้าลั่นแทรกเข้ามาในกล้องก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วผมก็ป่วยเหมือนกัน <laughs> อาจจะมีช่วงไอแบบโอ๊ะ หูเกิด อาจจะมีไอเป็นบางช่วงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะโอ๊ะได้กล่องกูมีต้นไม้2ต้น ปลูก <coughs> กูเป็นหวัดแล้วยังเสือกอัดคลิปอีกเนาะไอ้สัตว์มึงได้เยอะแล้วกูขอบ้าง
เก็บของที่มีประโยชน์อยู่เก็บของที่มีประโยชน์เอาไว้
โอเค
อาการมึงได้ของลูกหมู
โอ้ กูได้อะไรไม่รู้ <laughs> ได้มาเต็มกล่องเลยตอนนี้ใกล้จะมืดแล้ว โอเคนะตอนนี้เดี๋ยว โอ้ยเสียงเปลี่ยนเลย โอ้โห
ไอหมูแม่งก็เก่ง หายแล้ว
ตอนนี้เริ่มมืดแล้วมีทอสไหม ไม่มีเลยเหรอ
มี
อ๋อมีอันนึงมีอันนึง ปักไว้ เอ้าเหี้ย เฮ้ยมันเป็น
มึงมาเกะกะกูลำพวยแล้ว
อ้าวเป็นควยอะไรวะ ฮะเป็นควยอะไรวะไอ้สัตว์โอ้ยฝนตกฝนตก ฝนตก แย่เลย ไม่มีหินไม่มีอะไรเลยวะ
เฮ้ยมึงอย่าเกะกะกูมองหน้ากู
อยากได้อันนี้มัน อยากได้อันที่มันอัปเกรดมากขึ้นอ่ะ
มองหน้ากูมอง อ่ะ หมูเหี้ยมึงออกไปสัตว์
กูเพิ่งเคยเห็นคนทะเลาะกับหมูมาเนี่ยเอาเฮียอะไรนี่เฮียอะไรอีกเลยสัตว์
มึงอีกตัว
ฮะมึงห้าวจังวะฮะฮะ ฮะเอาเหี้ยวัวตก ไม่ตกไม่ตก
กินไปใจน้ำพอกับตา
โอ้โหตอนนี้ฝนตกโอ้โหตกหนักมากทุกคนนะ มีบ้านใครฝนตกไหมฮะท่านผู้ชมไหม ตกใจหมดไอ้เหี้ย พ่นเหี้ยอะไรใส่ไมค์ไว้ไอ้สัตว์
รถกำลังตึงอ้าวเชี่ยว
แล้วฮะ ทุกคนเห็นอะไรไหมฮะทุกคนฮะ
มึงตาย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 
แป๊บนึงนะ เรามีไม้พอที่จะทำ crafting table ได้แล้วนี่ เดี๋ยวนะ
แกะเหี้ยตาย
นี่เรา
ตายตาย
เนี่ย นี่เราขุดยันกลางคืนนี่แบบเรายังไม่ได้ทำเรายังไม่ได้ค้าเพี้ยอะไรเลยใช่ไหม
บล็อกขุดเนี่ย
โอ้ยฝนตกหนักมาก
ไอ้เหี้ยวัว
อ้าวเนี่ยบล็อกหมดเลยโอเคได้ไม้มาอันหนึ่งโอเคไม้จากไหนไม่รู้ <laughs> ได้ไม้อีกแล้ว <laughs> อ้าวได้ไม้อีกแล้วเฮีย เฮียเลย
เฮ้ยกู
เฮ้ยกูทำอุปกรณ์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย กูจะตีกูอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์มึงตีกูลงหลายรอบแล้วไอ้สัตว์
เราต้องสามัคคี
แล้วต้นไม้ก็ไม่โตทีนึงไอ้สัตว์
เอ้ย อะไรตกอะไรตก
ฮะ กูจะทำของให้มึงเนี่ยกูไม่ทำให้ลีได้ไอ้สัตว์กูทำของกูคนเดียว <laughs> พอเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวต้นไม้ทั้งสี่ต้นเดี๋ยวหาที่ปลูกก่อน อันนี้ โอเคปลูกรวมกันแม่งเลยเอาไปจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบโอเคทำขวานก่อนอย่างแรกนะฮะ แล้วก็อีเตอร์นะครับ
ยู
มา ขุดต่อเลย มันก็ไม่ได้แรงขึ้นอะไรนะ ไหนได้อะไรได้พืชอีกแล้วไอ้สัตว์ได้แต่พืชเนี่ย ปลูกโอ้ <laughs> นี่ก็ใหญ่เกิน ไหนกูตั้งชื่อมันว่าเบคอนเพราะมันจะกลายเป็นเบคอนจริงๆโอเคได้มาแล้ว
กูจะตั้งชื่อให้ไก่ตัวนี้ว่าไอ้ไก่ย่าง
โอเค อันเนี้ยไก่ทอดไก่เอ้ยไก่ทอดกับไก่ย่างโอเค
ไก่เยอรมัน
ไก่เยอรมัน อันเนี้ย หมูกระทะโอเคเอ้ยชาบูไก่ย่างไก่ทอดโอเค
น่ากินว่ะเดี๋ยวกูฆ่าตาย
อีกเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไก่ย่างจริงๆอ่ะ
ใครมึงดูเลยจวบจวบอ่ะ
กูเนี่ยแหละรู้ว่าวันนี้กูแดกทั้งสติ้งทั้งลาเต้เลยนะไอ้เหี้ยกูดีด แน่นอนตรงนี้เอ้ยได้อะไรมา
อ้าว ใหญ่พอ
โอ้โหนี่ก็ใหญ่เกินมึงออกไปเดี๋ยวมึงได้ตายเลยออกไปไอ้สัตว์
ใหญ่พอป่ะ
โอ้ยใหญ่เกิน
obsidian ไอ้กัน
ฮะเอ้ยไม่ใช่เอดิเวทล็อกไอ้สัตว์
เฮ้ย ล็อก
obsidian มันป้ามึง
4
4 3 2 1ไอ้เหี้ย
3 2
ตอนนี้ monster จะเกิดแล้วตอนนี้เอ้ยมีหินแล้วเหรอ เนี่ยไม้หมดเลยเนี่ยมึงตีกูเนี่ยกูไม่มีที่ขุดเนี่ยไอ้สัตว์
ได้หิน
โอ้ย
ได้หิน
โอ้หินเพียบเลย
ได้หิน
หินเพียบเลย
หิน
หิน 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 หินพอเหยเฮียไอ้นี่อะไรเนี่ย เรียกอะไรเนี่ย
ทาน
ถ่าน อ๋อถ่านโอเคเอาขุดไปด้วย ใช่เอ้ยนี่อะไรเนี่ย เรียกอะไรเนี่ย อันนี้คือแร่อะไรทองเหรอ
เหล็กไงควาย
ทองหรือเหล็กไอ้สัตว์อ๋อกูใส่ไอ้นี่ resource pack ไอ้อะไรวะ กูใส่ resource pack ไอ้แร่เรืองแสงอะเดี๋ยวกูปิดก่อน โอเคเนี่ยแหละเหล็กโอเค
ไอ้การรู้จัก เขียนเปล่าไม่แฮ่
อะไรเอาโยนของให้คนอื่นไม่ได้งั้นกูส่งผ่านกล่องแล้วกันอ่ะเอากล่องนี้เปิดกล่องนี้ตกลงมันจะร้อนมันจะหนาวหรือมันจะฝนตก
โคตร
ไอ้สัตว์เดือนนี้ไม่มีหนาวแม่งไม่มีหนาวเลยมีแต่ร้อนกับฝน
เอาขุดเลย
เอากูเอาที่ขุดไปให้มึงแล้วเนี่ยในกล่องเนี่ย มันส่งของให้คนอื่นไม่ได้
นี่มากันเนาะ
เอาไปเฮ้ยเออเหล็ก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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ย gravel เอาเป็นอะไรอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ยไอ้เหี้ยขุดแบบแรงสูงโอ้ย เหี้ย เออ ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ กูดูวิธีออกแล้วกูจะลองทำถ้วยไม้ดูแล้วกูจะลอง รีดซุปจากเตามันโอเค เอ้ยได้ซุปเห็ดแล้ว
เดี๋ยวส่งมานะเดี๋ยวส่ง คุณกันครับ
ครับว่าไงครับ
คุณจะเล่นบล็อกฟุตวันไหนครับ
รอดูเดี๋ยวนะ <coughs> หลังจากหลังน่าจะหลังจากเล่นอันนี้ครบแล้วมั้งไม่รู้สิ วันไหนอยากถ่ายกูก็อยากถ่ายมันไม่มีตารางแบบ เต็มตัว ผ่านขุดบ้างอาจารย์มึงขุดเยอะแล้วอ่ะตั้ง200กว่าเอ้ยกระต่าย
กระตุย
เอ้ยเนื้อกระต่ายกินได้ฆ่าเลย
หิวแล้วอ่ะ
เนื้อกระต่ายกินได้เนี่ยเตาเผาทำให้ละ เนื้อกระต่ายกินได้
ตาย
ฆ่าเลย
มีไหน
<laughs> มันไปหลายตัวละ
ตาย นายก็ไม่ได้เนื้อ
นี่ตัวนี้มันซ่อนอยู่ตรงพุ่มไม้
ตาย ตายตายไม่ได้อีกแล้ว
เอ้ย มึงอ้าวล่วงเหรอมึงเก็บวัวแดงไว้แล้วกู เราสามารถเอาชามไปรีดทำซุปได้เนี่ยรีดจากเต้ามันอะ
ไอเอามา
เอาไปเอาซุปไปเอาไปรีดเอาไปรีดวัวเอาไปรีดที่วัวแดงอ่ะอ้าว
อร่อยมากอร่อย
หมดเต้าแล้วบังนี่มันเกม Minecraft หรือว่า Bear Grylls Simulator วะไอ้เหี้ยแต่ฆ่าสัตว์กับตัดไม้ไอ้เหี้ย
กระต่ายสองตัวไอ้สัตว์ กระต่ายกระเต่าชอบแดกเอ้ยได้กันเนื้อตายกระเต่าชอบแดกดักแดก ดักแดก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 แดก
ดักแดกดักแดก โอ๊ยโอ๊ยได้หนังก็ตาย แต่ขออยากชี้แจงท่านผู้ชมนะตอนนี้เลยก็คือ ที่ผมไม่ได้ไลฟ์ใน YouTube เนี่ยก็เพราะว่าเดี๋ยวขออยากพูดเสียงดังนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนตกคือที่ผมไม่ได้ไลฟ์เนี่ยเพราะว่าแม่งไลฟ์ไม่ได้นะทุกคนนะ YouTube ไม่เป็นหาเหวแล้วก็ไม่รู้นะครับผมทดสอบไมค์หมดแล้วก็คือไมค์มันเสียงชัดดีนะครับผมนะไมค์แบบชัดมากแต่พอผม stream ปุ๊บแม่งไม่มีเสียงเชี่ยอะไรขึ้นเลยนะครับผมนะแม่งเงียบกริบเลยนะโอเคฝากเอาไว้ให้กิน เยี่ยกูล่วงก็วันไหนที่ test ไมค์ได้ก็อาจจะกลับมา stream แล้วกันนะครับผมนะแต่ ดูเป็นคลิปไปก่อนแล้วกันเนาะ เอ้ยแต่อาจจะไม่ได้ stream Blox Fruits นะแต่อาจจะถ่ายอาจจะอัดคลิปเป็น Blox Fruits ไปเลย เอ้ยสนใจมาแจมได้เปล่า Blox Fruits
ได้หมด
ได้หมดใช่ไหมถ้าสดชื่น โอ้เอ้ยแมงมุม
ขยายเพิ่มไป
แมงมุม spider สไปเดอร์แมน
ค่ะมัน
แล้วเมื่อไหร่มันจะกลางคืนวะฮัลโหล เออใกล้ละใกล้กลางคืนละ เอ้ยลืมทำพั่วเลยเดี๋ยวมันนึง เอา หลง โอ้เอา กลับมาละ
จะตายแล้ว
<coughs> กลับมาแล้วเมื่อกี้ไปห้องน้ำมาฮะทุกคนนะซอมบี้ก็เกิดแล้ว <coughs> ตีได้ซอม
เออ
โอ้
โดได้ยินป่ะ
ได้ยิน
เจเมื่อกี้เสียงเบาเฉย
อ้าวแล้วทอสไปไหนอะทอสไปไหนอะ
ทอไปไหนอ่ะ
โอ้ของเต็มกล่องเลยเดี๋ยวกูเก็บเหล็กให้ก่อน
อ้าว
ทอสหายเอ้ยเดี๋ยวกูทำใหม่แล้วนึงมีถ่านพอดี
ทอท
ทำใหม่แล้วนึง
ฝนตกโซ่เลยอ่ะครับ
แบบ เสียงโคตรดัง <coughs> บล็อกก็เลยอ่ะปักทั่วๆเลยอ่ะมาบล็อกไหนเหลือบ้างเดี๋ยวเอาไปต่อตาต่อตาเลย
เอ่อ
ต่อทางเพิ่ม
คุณกันเวลอะไรเหรอครับ ใน Blox Fruits คุณกันเวลอะไร
วาย
ว้า
โอ้ยเหี้ยของแตกหมดเลย
creeper ระเบิดของตกไปเยอะเลย
ไอ้เหี้ยแม่งไปหมดเลยอ่ะของไปหมดเลยอ่ะ
เปอร์หน้าหนัง น้องแบบแซมเชอ อ่ะพี่อ่ะ
เดี๋ยวตัดฟึบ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 อ้าโอ้ย เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ลง TikTok ด้วยคือตัดเอาฉากที่ตก <laughs> มีฉากไหนตกบ้างเอามารวมกัน
อันเนี่ยพี่ละ จากไหนไม่ตกไม่เอา
จะตัดแต่ฉากที่ตกแล้วก็มีฉากไหนฮาๆก็เอาหมัดไปเอาหมัดกูไปเอาหมัดกูไป ใครตีกู
อ้าว ของพัง
อ้าว เดี๋ยวเอาไม้มาก่อนเดี๋ยวของขาดแป๊บนึงของขาด
โอ้ยฝนตกแถมเปิดแอร์โคตรหนาว
ปิดดิ กูก็เปิดไว้กันนี่ยังหนาวไม่ไหวเลย มันโคตรหนาวดีนะใส่กางเกงขายาววัดอ้าว
แต่กันน้ำปะ
ฮะ
มีน้ำปะกูจะทำเบ็ดตกปลา
ไม่มีเอ้ย มีปะวะเอ้ยมีอยู่ในกล่องไอ้ก้าแต่มึงดูกูก่อนมึงดูกูก่อน มึงดูกูก่อนต้นไม้โต
เอ้ย
ต้นไม้โตแล้วแม่งกูหมอบเลยอะ ต้นไม้โตแล้วกูหมอบเลย เฮ้ยกูคานเลยเนี่ยตอนเนี้ย เพราะว่าจะวางบล็อกไง
น้ำที
<coughs> ฮะ
เอาตรงนี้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 อ่ะ
เดี๋ยวนึงนะ เดี๋ยวบล็อกพอไหมโอเคเอาบล็อกนี้มา ไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ นั่นเดี๋ยวเราจะต่อไปยังไง
นี่กูรู้มันต้องลงไปแล้วมันก็ต้องต่อบล็อกให้ได้บล็อก
อ๋อ โอเค <coughs> เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ กูขอลองใช้ทิก X9 ก่อนเดี๋ยวกูเก็บ
ได้บล็อกนึงแล้วได้3บล็อกแล้ว
ได้แล้วเหรอ โอ้ยดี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  โอเค บันไดลงมาห้ามตกแล้วกัน
ไม่มึงต่อแบบนี้ก็ได้เนี่ย
อ้าวแล้วก็ไปบอกกัน นี่เรานี่จะไม่ได้ดินสักอันเลยเหรอ ในตัวมีดินไหมอ๋อตกไปแล้ว
การขุดบล็อกทองหน่อยดิ
ฮะ เอาฟักทองออก
อย่าไม่ต้องเก็บอันนี้ไม่ต้อง
แล้วมึงเอาฟัก
เดี๋ยวกูจะไปวางตรงนี้วางเนี่ยวางแถวเนี้ย
แล้วมึงเอาฟักทอง มึ
นี่ได้หนึ่งบล็อก
งเอาฟักทองมาวางเลย แล้วก็ต่อแบบนี้ แบบนี้นี่มันบ่อเหี้ยอะไรไม่ได้มีแต่บล็อกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
<laughs> การดูกูเล่นน้ำเป็นเด็กเลย
เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย ไม่มีถังอ่ะ เดี๋ยวนะ ถังถึงทำถังได้มันก็ตักอะไรไม่ได้เนาะ มาทำเหี้ยอะไรเนี่ยออกไป อาจารย์ใส่หมวกอีกนะฮะเมื่อกี้ว่ามึงเท่ใส่หมวกหนังอะ
อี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 
ทำไม พอมันอัปเกรดเวล
อีอี
ทำไมพอมันอัปเกรดเวลไว้นี่แล้วมัน drop แต่หินอย่างเดียวเลยวะ ยังไม่ได้ตัดไม้ เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้กล่อง underground
กันได้อีกแล้วอ่ะ
เอา
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
แมงมุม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 ไปแล้ว
เดี๋ยว
มันต้องมีขวานนะเอาจริงปะ เอางี้มึงขวานกู
หิวอ่ะหิว
เอางี้มึงใช้ขวานกูใช้อีเตอร์
โอเคเอากูใช้
อ่ะ
มึงใช้ขวานเดี๋ยวกูใช้นี่
ฮะ สรุปกูใช้ขวาน
เอาได้ครับเอาจัง
สรุปกูใช้ขวานใช่ไหม อีเตอร์หรือที่เราหรือที่เขาเรียกชื่อนึงว่า pickaxe โอเค มึงเอา pickaxe ไปเอาขวานกูมาเอ้ยเอาขวานมา เอ้า โอเค มา ขุด
กูต้องขุดเว้ยกันกูต้องขุดเอาขุดเออ ขุดกูขุดกูขุดเอามึงขุดไปเรื่อยๆเอากูขุดเอา
อ่ะกูขุดอ่ะเราต้องขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆ
ขุด เรื่อยๆ
เออนั่นแหละนั่นแหละเออวายเฮ้ย
ขุดไปเรื่อยๆ แค่นั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหี้ย creeper
เหี้ย
เดี๋ยว
เปิดเหี้ย
แป๊บนึง creeper มาแล้วแม่งตีกันไปตีกันมาเหี้ยแล้วมันก็ระเบิด
นั่นแหละ
วายเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ตีกันไปตีกันมาเหี้ยกูนึกว่าตีแบตเหอะไอ้สัส
And you see
โอ เคได้ไม้มาแล้วตอนนี้
E E E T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  And you see
โอเค โอ้ creeper ระเบิดแล้วของแม่งก็ หลงเหลงหมดเลย ไอสัตว์ของไม่เหลือสักของเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวทำ
เอาไอ้กันขุดดิเอ้ยมา
เดี๋ยวไปทำขวานก่อนแป๊บนึง มีไม้ไหมเอ้ยไม่ใช่มีหินไหม หินหมดแล้วอ่ะ เอ้ยแต่มีเหล็กอยู่ใช้ได้ไหม กูขอใช้เหล็กนะ3 อันอ่ะ
เดี๋ยวเอ้ยมันก็มีหินมันไม่ใช่เหรอ
เออ มีปะไม่มีนะ
เดี๋ยวขุดแป๊บเดี๋ยวขุดแป๊บมึงต้องการอีกกี่อัน
กี่อันก็ได้